រុងឱបទឹកភ្នែកធ្វើបាបអូនកំសត់ឈឺចាប់បំផុនហ៊ានប្រើដៃជើងលើស្រី។
โอเคท่อนที่เราเพิ่งฟังไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าរស់ឱបទឹកភ្នែកធ្វើបាបអូនកំសត់ឈឺចាប់បំផុតហ៊ានប្រើដៃជើងលើស្រីโอเคลองมาดูวลีนี้ฮะเป็นคำศัพท์ที่กินใจความเจ็บปวดแบบ จากการนอกใจนะมันเจ็บปวดนะครับคำศัพท์นี้กินใจมากโอเคไปดูว่ามีคำไหนบ้างโอเคឱបទឹកភ្នែកนะครับคำว่าឱបแปลว่ากอดส่วนคำว่าទឹកភ្នែកก็คือน้ำตารวมกันก็คือឱបទឹកភ្នែកคำนี้นะครับออกเสียงว่าឱបទឹកភ្នែកแปลว่ากอดน้ำตานะครับสำนวนที่แบบสุดเศร้าเศร้ามากโอเค แล้วก็คือการแบบอาการแบบร้องไห้หนักมากนะครับร้องไห้หนักมากโอเคคำถัดมาก็คือคำว่ากอมสอดคำนี้นะครับออกเสียงว่ากอมสอด กอมสอดแปลว่ายังไงฮะน่าสงสารหรือก็แบบโชคร้ายเป็นคำที่บรรยายความรู้สึกรู้สึกตัวเองกอมสอดมากนะฮะเมลเตอร์กอมสอดนะตัวอย่างประโยคฮะเมลเตอร์กอมสอดนะ เมลเตอร์กอมสอดนะดูแล้วแบบน่าสงสารที่สุดเลยฮะ ดูแล้วน่าสงสาร น่าสงสารจริงๆโอเคคำถัดมาก็ឈឺចាប់បំផុតมาឈឺចាប់បំផុត ออกเสียงคำนี้ฮะออกเสียงว่าឈឺចាប់បំផុត ឈឺចាប់อีกแล้วฮะเจ็บปวดอีกแล้วฮะแบบ เจ็บปวดที่สุดฮะឈឺចាប់បំផុតឈឺចាប់បំផុតนะครับแปลว่า เจ็บปวดที่สุดคำว่าបំផុតแปลว่าที่สุดฮะបំផុត โอเคคำหนึ่งก็คือคำว่าเฮียนนะครับออกเสียงว่าเฮียนคำนี้นะครับแปลว่ากล้านะครับ เน้น แปลว่ากล้านะครับเสียงว่าเฮียน กอดเฮียนทเวอินจังกอดเฮียนทเวอินจังแปลว่าเขากล้าทำแบบนั้นเหรอกอดเฮียนทเวอินจังนะไม่กล้าครับไม่กล้าโอเคบ๊ายบาย